เอาละครับเดี๋ยวมาดูตอนเปลี่ยนเสร็จนะครับ เดี๋ยวให้ดู จะได้ หน้าตา ประมาณนี้นะครับ นี่คือเปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับเปลี่ยนเข้าไปแล้วนะฮะ นะครับเป็นหลังจากผมใช้ความพยายามอยู่ นานพอสมควร กว่าจะเปลี่ยนได้นะเนื่องจากพื้นที่มัน คับแคบไปนิดนึงนะครับเนี่ยนี่คือ หน้าตาหลังจากเปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือ นี่เลย นะครับ แจกน้ำมันเข้าไปนะครับปึ๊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 บ ก็ให้ตึงมือนะครับ ตึงแล้วนะครับตึงแล้ว นะครับ ตึงแล้วนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับก็คือการ reset ecu นะครับ ซึ่งมันก็มีหลายความเชื่อนะครับว่าบางคน เปลี่ยนแล้วไม่ต้องเซตก็ได้นะครับ แต่เพื่อความสบายใจผมจะ reset ECU เพื่อให้ มันไม่จำค่าเก่าที่มันเคยเป็นอยู่นะครับ ตรงนี้ครับตรง OBD ใต้คอพวงมาลัยเนี่ยครับ เปิดออกมาเลยนะฮะ นี่ครับ เปิดตัวนี้ออกมาเลย โอเคนะครับ จะเห็นพินที่เป็น OBD อยู่ตัวนี้อยู่นะครับจะเห็นว่ามันมีอยู่2แถวบนล่างนะครับ วิธี reset มันนะฮะก็คือให้ใช้สายไฟค่อมนะฮะเป็นลักษณะนี้นะฮะ สั้นๆนะครับ นับอย่างนี้นะครับ ก็คือบนเนี่ย ช่องที่4แถวบนนะฮะ1 2 3 4นะครับ ช่องที่4นะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งนะครับเอามาค่อมกับ แถวล่างนะครับ ช่องที่5จากซ้ายนะครับ1 2 3 4 5ก็คือตัวนี้ นะ เข้าไปเลยนะ จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ แถวบนช่องที่4แถวล่างช่องที่5นะครับ เรียบร้อยก็ เสียบกุญแจเข้าไป นะครับ เสียบกุญแจเข้าไปบิดออนนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาทีนะครับ 3-5 นาที นะครับ ช่วงนี้ ตัว ที่หน้าปัดเนี่ยฮะตัว มันจะกระพริบลักษณะนี้นะครับ จะกระพริบลักษณะนี้นะฮะมีอะไรบ้างมี ABS มี รูปเครื่องยนต์นะครับ มันจะกระพริบอยู่ลักษณะนี้นะครับ นะ ก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับ ทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะฮะ ประมาณ 3-5 นาที นะ ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับขอย้ำไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ โอเคตัวนี้ผมย่นระยะเวลามานะครับก็คือเมื่อครบประมาณ 3-5 นาทีแล้วนะครับก็บิดกุญแจมาที่ off นะครับ แล้วก็ ถอดสายไฟตัวนี้ออกนะครับดึงออกมาเลยนะฮะดึงออกมาเลย นะครับ ลองสตาร์ทดูนะฮะลองสตาร์ทดู โอเค นะครับโอเค นะ การ reset ECU ตัวนี้นะครับ เพื่อให้ ECU เนี่ย มันไม่จำค่าเก่าที่มันเคยเป็นอยู่เมื่อก่อนนะฮะก็คือพูดง่ายๆคือล้างความจำมันล้างสมองมันนะฮะ นะ นี่ครับโอเคตอนนี้ รถสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับ เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ นะครับเครื่องเดินเบาได้ปกตินะครับ ไม่มีเสียงเคกนะฮะ เห็นนะครับทุกอย่างปกตินะครับ รอบเดินเบานิ่งนะครับรอบเดินเบานิ่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปก็เป็นการเอารถออกไปทดสอบนะไปลองดูนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ